ประวัติศาสตร์โลกไม่รวมประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่ไม่ใช่มนุษย์และประวัติศาสตร์ธรณีวิทยายกเวน้นตราบเท่าที่โลกธรรมชาตินั้นกระทบต่อชีวิตมนุษย์ประวัติศาสตร์โลกประกอบด้วยการศึกษาทางโบราณคดีและหลักฐานลายลักษณ์อักษรตั้งแต่สมัยโบราณประวัติศาสตร์โบราณที่มีบันทึกเริ่มต้นจากการประดิษฐ์การเขียนทวารากเงาแห่งอารยธรรมมีมาแต่ก่อนการประดิษฐ์การเขียนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เริ่มต้นในยุคหินเก่าต่อด้วยยุคหินใหม่และการปฏิวัติเกษตรกรรม ระหว่าง9,000ถึง5,000ปีก่อนคริสตกาลในพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์การปฏิวัติเกษตรกรรมเป็นเครื่องหมายการเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์มนุษย์โดยมนุษย์เริ่มต้นทำการเกษตรคือเกษิกรรมและการเลี้ยงสัตว์อย่างเป็นระบบเมื่อเกษตรกรรมก้าวหน้าขึ้นมนุษย์ส่วนมากเปลี่ยนจากวิถีชีวิตเร่ร่อนมาเป็นตั้งถิ่นฐานเป็นเกษตรกรในนิคมถาวรการเร่ร่อนยังมีอยู่ในบางที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ห่างไกลซึ่งมีพืชที่เพาะปลูกได้ไม่กี่ชนิด แต่ความมั่นคงสัมพัสและผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นจากเกษตรกรรมทําให้ชุมชนมนุษย์ขยายเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าซึ่งความก้าวหน้าในการขนส่งก็มีส่วนช่วยประชากรโลกในห0,000ื่นปีก่อนคริสต์กาลคศ2,000ระดับประชากรในแนวตั้งตามมาตราส่วนลอการิทึมเมื่อเกษตรกรรมพัฒนาการเพาะปลูกธัญ,ญพืชมีความซับซ้อนขึ้นและทําให้มีการแบ่งงานกันทําเพื่อเก็บอาหารระหว่างฤดูเพาะปลูกจากนั้นการแบ่งงานทําให้เกิดชนชั้นสูงที่สุขสบาย และพัฒนาการนครสังคมมนุษย์ที่ซับซ้อนมากขึ้นทําให้ระบบการเขียนและการบัญชีมีความจําเป็นหลายนครพัฒนาบนตลิ่งทะเลสาบและแม่น้ําตั้งแต่3,000ปีก่อนคริสตกาลเกิดนิคมโดดเด่นและมีการพัฒนาเช่นในเมโสโปเตเมียริมตลิ่งแม่น้ําในแห่งอียิปต์และหุบแม่น้ําสินธุอาจมีอารยธรรมคล้ายกันพัฒนาขึ้นตามแม่น้ําสําคัญในจีนแต่หลักฐานทางโบราณาคดีของการสร้างเมืองอย่างกว้างขวางในที่นั้นชัดแจ้งน้อยกว่า ประวัติศาสตร์โลกเก่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุโรปและเมดิเตอร์เรเนียนโดยทั่วไปแบ่งเป็นยุคโบราณถึงคศ476สมัยกลางตั้งแต่คริสตวรรษที่5 15ซึ่งรวมยุคทองของอิสลามประมาณคศ750 1258และยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาโรปตอนต้นเริ่มต้นประมาณคศ1300ยุคใหม่ตอนต้นตั้งแต่คริสตวรรษที่15ถึงปลายคริสตวรรษที่18 ซึ่งรวมยุคเรืองปัญญาและยุคใหม่ตอนปลายนับแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมถึงปัจจุบันรวมทั้งประวัติศาสตร์ร่วมสมัยตะวันออกใกล้โบราณกรีซโบราณและโรมโบราณมีความโดดเด่นในยุคโบราณในประวัติศาสตร์ยุโรปตะวันตกการเสียกรุงโรมมักยึดเป็นการสิ้นสุดของยุคโบราณและการเริ่มต้นของสมัยกลางขณะที่ยุโรปตะวันออกมีการเปลี่ยนผ่านจากจักรวรรดิโรมันเป็นจักรวรรดิไบแซนไทน์ซึ่งรุ่งเรืองต่อมาอีกเป็นเวลานานกลางคริสต์ศวรรษที่1 5 การประดิษฐ์การพิมพ <berg> kind of <pap st> <ik> <mon> ์สมัยใหม่ของโยฮันกูเทนแบกซึ่งใช้การสื่อสารแบบเคลื่อนที่ได้และเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเป็นจุดสิ้นสุดของยุคกลางและนำไปสู่การปฏิวัติวิทยาศาสตร์เมื่อคริสตวรรษที่18การะสมความรู้และเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปได้ถึงจำนวนวิกฤตอันนำมาซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมในส่วนอื่นของโลกเช่นตะวันออกใกล้โบราณจีนโบราณและอินเดียโบราณ เส้นเวลาทางประวัติศาสตร์ได้คลี่ออกต่างกันอย่างไรก็ดีจนถึงคริสตวตรษที่18เนื่องจากการค้าโลกที่ขยายตัวและการล่าอนานิคมทําให้ประวัติศาสตร์ของอารยธรรมโลกส่วนมากสารเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนาในช่วง200กว่าปีล่าสุดการเติบโตของความรู้เทคโนโลยีการพาณิชย์และศักยภาพการทําลายล้างของสงครามได้เร่งให้เกิดขึ้นก่อให้เกิดโอกาสอันตรายซึ่งปัจจุบันกําลังเผชิญชุมชนมนุษย์ที่อยู่อาศัยบนดาวเคราะห์ดวงนี้ มนุษย์วิวัฒนาการมาจากแอฟริกาจากเอพยักษ์ผ่านสายวิวัฒนาการของโฮมินินซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ7-5ล้านปีก่อนความสามารถในการเดินสองขาเกิดขึ้นหลังจากแยกตัวออกจากชิมแปนซีในออสตราโลพิเทคัสซึ่งเป็นโฮมินินยุคแรกเนื่องจากการปรับตัวที่อาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงจากป่าไปสู่แหล่งที่อยู่อาศัยแบบสวรนาโฮมินินเริ่มใช้เครื่องมือหินแบบ ง่ายๆเมื่อประมาณ3.3ล้านปีก่อนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคหินเก่ามนุษย์โฮโมเซเปียนหรือมนุษย์ปัจจุบันเริ่มปรากฏครั้งแรกบนโลกในช่วง400,000-250,000ปีที่ผ่านมาระหว่างยุคหินเก่าหลังจากวิวัฒนาการยาวนานของมนุษย์ทักษะการประดิษฐ์เครื่องมือของมนุษย์นั้นมีมาตั้งแต่มนุษย์ยุคก่อนอย่างโฮโมอีเรกตัตแล้วมนุษย์ยังรู้จักใช้ไฟในการให้ความร้อนและปรุงอาหารนอกจากนั้นแล้วมนุษย์ยุคปัจจุบันยังได้พัฒนาภาษาและยังมีพิธีกรรมมหลังควาตาตย และเริ่มดำรงชีวิตด้วยการไล่ล่าหาเก็บและเป็นสังคมเร่ร่อนมนุษย์ในยุคป,ปัจจุบันหรือโฮโมเซเปียนเริ่มกระจายตัวจากแอฟริกาไปยังบริเวณยุโรปและเอเชียซึ่งยังไม่มีน้ำแข็งปกคลุมอย่างรวดเร็วและขยายถิ่นฐานไปยังอเมริกาเหนือและโอเชียเนียในช่วงที่ยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดกำลังเข้าสู่ช่วงสูงสุดเมื่ออุณหภูมิของอาณาเขตระหว่างซีกโลกร้อนกับขั้วโลกเริ่มลดต่ำลงจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้มนุษย์จึงหยุดขยายตัวไปทางเหนือ และใต้แต่เน้นกระจายในอาณาเขตที่ไม่มีน้ำแข็งจนครอบคลุมโลกทั้งใบในช่วง12,000ปีที่แล้วยุคสำริดเป็นหนึ่งยุคตามการแบ่งระบบ3ยุคซึ่งได้แก่ยุคหินยุคสำริดและยุคเหล็กซึ่งอธิบายประวัติศาสตร์ยุคต้นของอัญญาธรรมในบางส่วนของโลกได้เป็นอย่างดีเราจะเริ่มเห็นระบบเมืองและการเติบโตของอารยธรรมของบริเวณพื้นที่อุดมสมบูรณ์ในยุคเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามลุ่มแม่น้ำต่างๆเช่นลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟติสในเมโสโปเตเมียลุ่มแม่น้ำใน,ในอียิปต์ลุ่มแม่น้ำสินธุในอินเดียและลุ่มแม่น้ำหวงหนยจีนเราเริ่มเห็นความรุ่งเรืองของเมโสโปเตเมียในช่วงสังคมของชาวซูเมเรียนชาวซูเมเรียนมีระบบการเขียนโดยใช้อักษรคูนิฟอร์มซึ่งเป็นอักษรภาพที่มีลักษณะคล้ายลิ่มราวๆ่า3,000ปีก่อนคริสต์กาลและตัวอักษรก็ค่อยถูกพัฒนาให้เรียบง่ายและเป็นนามธรรมมากขึ้นการเขียนอักษรคูนิฟอร์มนั้น ต้องเขียนในแผ่นดินเหนียวโดวยต้นกกการเขียนช่วยในการบริหารเมืองที่ใหญ่ขึ้นได้ง่ายขึ้นมากและในยุคนี้ยังได้เห็นพัฒนาการทางด้านการทหารเช่นรถม้าและทหารม้าทําให้เคลื่อนพลได้เร็วขึ้นการพัฒนาเหล่านี้นําไปสู่การสร้างจักรวรรดิโดยจักรวรรดิแรกที่ควบคุมดินแดนขนาดใหญ่และประกอบไปด้วยหลายเมืองเกิดขึ้นในอียิปต์ด้วยการรวมกันของอียิปต์ตอนล่างและตอนบนในช่วง3100ปีก่อนคริสตกาลในอีกพันปีต่อมาก็เกิดจักรวรรดิอาคาเดียนในเมโสโปเตเมีย ก็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นพร้อมๆกับการสถาปนาราชวงศ์เซี่ยของจีนในช่วง2,200ปีก่อนคริสตกาลตั้งแต่ศตวรรษที่7ก่อนคริสตกาลมีการพัฒนาแนวคิดทางาศาสนาและปรัชญาครั้งใหญ่ในหลายๆแหล่งอารยธรรมอย่างลัทธิขงจื้อในจีนาศาสนาพุทธและเชนในอินเดียาศาสนาโซโรอัสเตอร์ในเปอร์เซียาศาสนาเอกเทวนิยมและาศาสนายิวในอียิปต์โบราณและในช่วงคริสตนศตวรรษที่5ก่อนคริสตกาลโสกราติสและเพนโตก็ได้วางหลักฐานของปรัชญากรีก โบราณทางด้านจีนเองก็ได้รับอิทธิพลการคิดมาจากสามสำนักสำคัญจนถึงปัจจุบันได้แก่ลทัทธิเต๋าลทัทธิกฎหมายและละทัทธิขงจื้อซึ่งแพร่หลายไปยังทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นทางด้านยุโรปเองได้รับอิทธิพลมาจากปรัชญากรีกโบราณอย่างโสกราติสเพนโตและอริสโตเติลแพร่หลายไปยังทั่วทั้งยุโรปและตะวันออกกลางในศตวรรษที่4ก่อนคริสต์กาลจากการพิชิตด,ดินแดนของอเล็กซานเดอร์มหาราชช่วงพันปีระหว่าง500ปีก่อนคริสต์กาลจนถึงคศ 500เกิดจากประวัติที่กว้างใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อนกองทัพที่ถูกฝึกมาอย่างดีอุดมการณ์ที่เป็นหนึ่งเดียวและการปกครองที่เป็นระบบทําให้จักรพรรดิสามารถปกครองประชากรภายใต้อานตจถึงหลายสิบล้านคนประวัติศาสตร์โลกช่วงนี้เป็นช่วงที่เทคโนโลยีก้าวหน้าค่อนข้างช้าแต่มั่นคงพัฒนาการครั้งสําคัญอย่างโกลนแอคันไทจะเกิดขึ้นทุกๆสองสามศตวรรษอย่าง ไรก็ตามในบางภูมิภาคกลับมีช่วงพัฒนาทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วมากเช่นแถบเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงเฮเลนมีสิ่งประดิษฐ์คิดค้นจำนวนมากช่วงพัฒนาดังกล่าวตามมาด้วยช่วงการถดถอยทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นระหว่างการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันและช่วงยุคก,กลางตอนต้นที่ตามมา อำนาจของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการผนวกดินแดนโดยใช้กำลังทหารและการตั้งถิ่นฐานเพื่อปกป้องศูนย์กลางทางการเกษตรสันติภาพชั่วคราวที่เกิดจากระบบจักรวรรดิก่อให้เกิดเส้นทางการค้าขายระหว่างประเทศเส้นทางที่โดดเด่นที่สุดได้แก่เส้นทางการค้าหลายสายในแถบเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเกิดในยุคเฮเลนิตและเส้นทางสายไหมจักรวรรดทุกแห่งต่างเผชิญกับปัญหาเดียวกันคือการจัดการกองกำลังทหารขนาดใหญ่และการสร้างการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจ ความยุ่งยากในการปกครองประชากรทั้งหมดทำให้เจ้าของที่ดินขนาดใหญ่เริ่มมีอำนาจมากขึ้นและท้าทายระบบการรวมศูนย์อำนาจการโจมตีจากชนเผ่าอนารยชนต่างๆต,ต,ตามขอบชายแดนทำให้การปกครองส่วนกลางเริ่มระสัมระสายเกิดสงครามกลางเมืองในจักรวรรดิห่นของจีนในคริสตวรรษที่220ในขณะเดียวกันก็เกิดการแบ่งขั้วและแยกศูนย์อำนาจ ขึ้นในจักรวรรดิโรมันในโลกตะวันตกชาวกรีกได้สร้างอรารยธรรมซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของอรารยธรรมตะวันตกในปัจจุบันจนหลายศตวตรรษต่อมาในช่วงศตวตรรษที่3ก่อนคริสตกาลชาวโรมันเริ่มขยายเขตแดนด้วยการใช้กำลังทหารและการล่าอาณานิคมในยุคสมัยจักรพรรดิออกัสตัสปลายศตวตรรษที่1ก่อนคริสตกาลโรมยึดครองอาณาเขตทั้งหมดรอบเมดิเตอร์เรเนียนในยุคสมัยจักรพรรดิซาจันต้นรศตรวรรษที่โรมยึดครองอาณาเขตส่วนใหญ่ของอังกฤษ และเมโสโปเตเมียศตวรรษที่3ก่อนคริสตกาลอาณาเขตส่วนใหญ่ของเอเชียใต้ถูกรวบรวมเป็นจักรวรรดิมาริยะโดยพระเจ้าจันทรคุปเม,มรยะและรุ่งเรืองที่สุดในยุคพระเจ้าโศกมหาราชคริสตรวรรษที่3จักรวรรดิคุปต่เข้าครอบครองอาณาเขตนี้และเข้าสู่ยุคทองของอรยธรรมอินเดียโบราณมีราชวงศ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาครองครองเอเชียใต้จำนวนมากทั้งจากลุกยะาราษดรกูดฮอยซาลา และวิชัยนครท่ามกลางความรุ่งเรืองของวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศิลปกรรมวรรณกรรมและปรัชญาซึ่งอุปถัมภ์โดยกษัตริย์องค์ต่างๆในขณะเดียวกันราชวงศ์ฮั่นได้ยึดครองเอเชียตะวันออกเป็นจักรวรรดิจีนที่เก่าแก่ราชวงศ์ฮั่นได้รับยกย่องว่าเป็นโรมตะวันออกซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของเส้นทางสายไหมในขณะที่อรารยธรรมอเมริกาเริ่มต้นเมื่อประมาณ2,000ปีก่อนคริสต์กาลในแถบเมโซอเมริกาเกิดสังคมก่อนยุคโคลัมเบียนอย่างแหล่งอารยธรรมมายา และจักรวรรดิแอสเต็กหลังจากการล่มสลายของวัฒนธรรมเริ่มต้นอย่างวัฒนธรรมโอเมกอารยธรรมมายาเริ่มขยายตัวในแถบยูกาตังและจักรวรรดิแอสเต็กก็ได้รับเอาวัฒนธรรมข้างเคียงและกวาดต้อนเอาชนเผ่าต่างๆเช่นชนเผ่าทอนเต็กในอเมริกาใต้คริสต์วัษที่1 4และ15มีการขยายตัวของจักรวรรดิอินคาจักรวรรดิอินคาแห่งตะวันตินซูยูได้ตั้งเมืองกุสโกเป็นเมืองหลวงและขยายตัวไปตามเทือกเขาแอนดีส เป็นแหล่งอารยธรรมวงกว้างที่สุดอันหนึ่งก่อนยุคโคลัมเบียนจากระวัติอินคามีความรุ่งเรืองและทันสมัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดระบบถนนของชาวอินคาและการก่ออิฐอย่างไม่มีใครเทียบได้